สองอย่างกับ30
ก็เรียกว่าถ้วยหนึ่งนี่แหละ30 <laughs> ถ้วยละ30นะว่างงั้นแหละ
โอ้ย เนื้อโดดใส่หมูซะแล้ว
เนื้อโดดใส่หมูไม่เป็นไรอะเพื่อนกัน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
ดีครับเพื่อนๆครับ ช่อง โดโด้พาเที่ยว
The past is where it stays,
พ่อแม่ลูก เที่ยวกินตามสบายครับ
way back a year ago.
เราขับรถออกมาจากที่ไหนนะครูตั๊ก
ป่าตา
หุบป่าตาดเรากำลังจะเข้าไป ที่จังหวัดอุทัยตัวจังหวัดอุทัยธานีแต่ว่าทำไมวิวสวยจังเลยทั้งขามาขากลับเนาะ เรามาถึงแถวแถวเนี้ยเรานึกถึงอะไรวะคุณ จังหวัดน่าน <laughs> ถนนหมายเลข3แต่มันไม่3อะเนาะแต่มันวิวมันสวยมากเลยชวนคุณตั๊กออกมาถ่ายรูปพี่โดนั่งอยู่ในร่ม นี่ ลมพัดเย็นสบายนะมันเป็นหุบเขาเวิ้งว้างว่างเปล่า ลมน่าดูเลย ไปชวนโดโด้ลงมาถ่ายรูปด้วย โดไม่ยอมลง โอ้เสียงลม
เสียงลม
วิวสวยงามมากครับ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
ลมเจ้าบานพัด
พาถ้อยคำรักจากฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นช่วยพัดพาไป
นา นั้น
คนที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ยังรอคอยฉันคอยถึงเธอ เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา
รอคอยนะลมมา
ให้ฉัน
คุณ
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาให้ไหม
ได้ไหม
มาทำมิวสิกวิดีโอกันครับ นี่คุณต้องมายืนตรงนี้มันจะเห็นถนน นี่ครับ ก็เก็บภาพวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆฮะนู่นหันทางนู้นถนนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็สวยงามมากเลย อะโดร้องเพลงลม
เราเพลงลมหนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ลมเอ่ยลมเจ้าป่าพัดลมนาลมนาจาฉัน
ลม วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัด
ความเรานั้นนาวัดได้บอกมา
เธอ คนที่อยู่ตรงนี้
นาตอนนี้ ทำนาเดนา
ยังรอคอยเขาคิดถึงเธอ
รอน เดอ
เฝ้ารอคอยสายลมพัด
รอคอยนารอมาดา
เธอมา
มา
ฉัน
ดาว
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหน
ไหนเลย
เลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา ลุงเขาบอกมาทำอะไรกัน ไปขึ้นรถขึ้นรถ แดด ใช่โดไปขึ้นรถ แดดก็ไม่ออกฮะฝนก็ไม่ตกร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวเย็นสบายไปกูตั๊ก ไป ขึ้นรถแล้วครับเนี่ยส่งภาพไปกูตั๊กเป็นไงสวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากวิวเนาะเราขับรถมาถึงตรงนี้แล้วเราก็นึกถึง เราไปจังหวัดน่านนี่แหละครับที่ผมบอกว่าอุทัยธานี ที่เราไม่เคยมาเรามาอุทัยธานี หลายครั้งเราก็ไปอยู่แถวแถวสแกกลัง แต่ว่าพอมาในด้านเนี้ย เราได้เจอวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ สวนนาป่าเขาอันสวยงามของอุทัยธานีครับ เดินทางต่อครับ บนเส้นทาง ไปอุทัยไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
ไปอุทัยกลับหลังหันค่ะ
กลับหลังหันแล้วนี่ไปไหนอะฮะ
ค่ะ ไปบ้านไร่ค่ะ
บ้านไร่อ๋ออุทัยธานีต้องกลับหลังหัน
ไปบ้านไร่ออกกรุงเทพอันนี้ก็ไปอุทัย
เข้าตัวเมือง
ค่ะเหมือนเราไปถึงนะมันจะไปนิคมเหมือนตัวทีนะเลี้ยวซ้ายไปลานสักเลี้ยวขวาออกหนองฉางอุทัย
นี่มาจากลานสัก
ค่ะเนี่ยไป
ถ้าเข้าเมืองอุทัยต้องไปทางนี้แล้วถ้าตรงไปนี่
จ้ะ ไปบ้านไร่ค่ะ
บ้านไร่แล้วมันจะไปออกอะไรฮะกลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะกลับกรุงเทพ
อืม
ดูปลา
นครปฐม
อ๋อทะลุนครปฐมอะไรอย่างงี้
มันก็จะออกเส้นทางมาลัยแมนอะไรเงี้ย
นี่ขายไงคะเนี่ย
อ๋อมาลัยแมน
100ค่ะ
แล้วตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะบ้าน
แยกวัดป่าเขามโนราค่ะ
เคยซื้อไปแล้ว
แยกวัดป่าเขามโนรา
มันเป็นมันเมื่อกี้ค่ะเขาทำยังไง
ไม่แน่ใจที่เนี่ยไม่มีนะ
คุณตั๊กจะซื้อไปฝากป้าบรรเย็น
เราก็แกะดูได้เลย
แกะทำเองเลยรับมา
ทำเอง
ที่คุณตั๊กว่าหมายถึงมันเป็นมอดเหรอเป็นมอด
ไม่เป็นเลือกป้าเย็นบอกเขาไปแล้วไปอ่ะ เราซื้อจากอุทัยนั่นแหละแต่ว่าไปซื้อในตลาด
ซื้อในเมืองเลยเนาะ แล้วนี่ยังไงฮะทำเองหรือรับมาฮะเนี่ย
อันนี้ไม่เป็นลูก ทำเองค่ะ
ทำเองเลยเนาะ
ทำเอง
แต่อุทัยเขามีชื่อเสียงเรื่อง ปลาลมควันนะ เนาะ
นี่ทำเอง
อันนี้ปลาอะไรคะช่อนค่ะ
นี่ปลาอะไรบ้างฮะเนี่ย
อันนี้ปลาชะโด
ปลาช่อน
ชะโดหรือช่อนคะช่อนค่ะช่อนเหรอคะ
ปลาช่อนลมควัน
ปลาช่อนแล้วก็ปลากด
ประกันน้ำพริกเลย
มีปลาช่อน
ก็ให้แม่ค้าเขาเลือกดีๆให้หน่อยดีเราเลือกไม่เป็นแล้วก็
จะเอาไปทำอะไรเช่นตำป่นถ้าตำป่นจะแนะนำตัวนี้
ตำป่นเอาไปต้มยำอะไรอย่างเงี้ยไปต้ม
ถ้าตำป่น ถ้าต้มยำเป็นปลากดกับปลาช่อนค่ะ
ไปคุณ
แล้วปลานี้ล่ะเอาไป
ต้องไปตำป่น
อันนี้ตำป่นไง จะต้มยำให้แม่ค้าเขาเลือกให้
ถ้าต้มยำต้องเป็นปลาช่อนแล้วก็ปลากด
เนี่ย เอาปลาช่อนเนี่ยต้มยำประกอบนะ
ไปเอา ไปฝากป้าเย็นเป็นต้มยำประกอบนั่นแหละ
มันมีแบบขอดเกล็ดกับไม่ขอดค่ะ มันมีสองอย่าง
ในขอดเข็ดอันไหนอ่ะ
อ้าวยังไง
บางคนก็บอกว่า ฉันไม่เอาไอ้อันที่ขอดมันเหลืองไปฉันจะแช่น้ำเดี๋ยวฉันน่ะดึงเกล็ดออกเอง
ไหนอันไหนที่ขอดเข็ดอันไหน
อ๋อก็เอาขอดแล้วสิเราจะไม่ไปดึงเกล็ดออกหรอก
นี่ อันนี้ดูก่อนนะจ๊ะ อันนี้ ขอดแล้ว
อืม ไปฝากเขาด้วยอะไรด้วยไป
เนี่ยขอดแล้ว
ซื้อแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละ
นี่แหละ
ดี
ได้หม้อหนึ่งพอดีเลย
ขอดแล้วอะเป็นสีอย่างนี้ มันจะเป็นสีอย่าง
อืมไป
เนี่ยเอาอันนี้ได้หม้อหนึ่ง
นี้
งั้นเดี๋ยวต้องกลับรถไปเนาะ นี่ว่าเขาขับนี่ว่าเขากลับกรุงเทพอ่ะ
จะเอาแบบตัวเล็กๆอย่างนี้สี่ห้าตัวอันนี้น้อยตัว215 บาท
อุดหนุนแม่ค้า ชาวบ้านๆนี่แหละดี
ใช่ ชาวบ้านค่ะ
215 บาท
ไม่มีแล้วมีแบงค์พันแล้ว
เหมือนจะไม่มีเลยไหมคะ
แม่ค้าโอนไหมโอนได้ไหม
โอนได้ ยอดโอนได้
อ่ะมาโอนกัน
เพราะว่าไม่เคย ใครไม่เคยให้ตังค์เลย
จะโอน
ใช่
พอเราซื้ออีกทีเราก็โอนซื้ออีกที
เดี๋ ยวนี้เดินทางจะไม่
โอน 200ก็แล้วกัน15 บาท
เออจะไม่พกเงินสดกันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวโอนกันทางต่อ
โชคดี
ซื้อไปแล้ว200 บาท 200เท่าไหร่เมื่อกี้
ค่ะ 215 บาทค่ะ
นี่ผมต้องกลับรถจริงแล้วเนาะตรงไปก่อนนะตรงไปก่อนแล้วหันกลับรถหันไปทางนู้น
กลับรถค่ะ ใช่กลับตรงนี้ก็ได้เนี่ย ถอยนิดเดียวเองแล้วก็แป๊บนึงเลย
โอเคไปเดี๋ยวหาทาง
กลับหลังหันค่ะ
จ้า ไปก่อนครับ
จ้าโชคดีค่ะ
จะมาชมน้ำตกไซเบอร์ ขับเข้ามาป้ายเขาเขียนว่าปิดน้ำตกไซเบอร์ครับ
อืม
เพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2566 ก็เป็นแจ้งข่าวไว้นะครับว่า ผมมาวันนี้เขาปิดนะฮะเผื่อเพื่อนๆเกิดใครเข้ามาก็ลองเช็ค ดูก่อนนะครับว่า เขา มีรถถอยลงมาเดี๋ยวหลบให้เขาก่อน เขาขึ้นไปดูอะไรรถคันนั้น
โอ้
บอกปิดน้ำตกไซเบอร์
โอ้
รถพิษณุโลก
พิษณุโลก พิษณุโลก
อ่ะงั้นเราก็
กลับ
เข้าตัวเมืองอุทัยธานีเลย
อืม
ครูตั๊กอยากกินส้มตำเหรอ
กินส้มตำ
กินส้มตำ
อ่ะอยากกินส้มตำ
ส้มตำ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหาทางกลับ อุทัยธานีฮะ เนี่ยชีวิตนักเดินทางเข้ามาลึกเลย
หลีไฟ
เขาปิด มีคุณป้าเขาอันนั้น คุณป้าน้ำตกเขาปิดเหรอฮะ น้ำตกเขาทำไมเขาปิดอ่ะ
ช้างลงเยอะ
ช้างลงเยอะ
ช้างเยอะ
อ๋อถ้าไปทางนี้อ่ะใช่ไหมฮะ ตรงนี้แก่งสาวน้อยไม่ปิด แก่งสาวน้อยไปได้ แต่ตรงนี้น้ำตกไซเบอร์ ปิด เพราะช้างลงเยอะอ๋อแล้วนี่ไปแล้วไปได้ใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้ เขาบอกช้างมาเยอะ
ช้างมาเยอะก็ไม่ต้องไปสิ
ก็นี่ไงเนี่ยน้ำตกไซเบอร์แต่ว่าอันนี้น้ำตกแก่งสาวน้อย
ไม่ไปหรอก
ไม่ไปเหรอเอ้ากลัวช้าง
ช้าง
เดี๋ยวมันจะมา
กลัวช้าง ไปงั้นเข้าตัวเมืองอุทัยครับผมขับรถ ลงมาจากน้ำตกไซเบอร์ ถ้าไปนี่ก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุทัย แต่นี่ยังเป็นอำเภอลานสักฮะขับไปขับมาก็ยังอยู่ลานสักอยู่นี่แหละ แต่ว่ามาเจอตลาด อะไรหนองผักบุ้งหรืออะไรผักบุ้งสักอย่างนะเขาบอกว่าเป็นตลาดวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ฮะ ก็เลยเดินลงมาดูครูตั๊กก็อยากได้ปลาร้า แตงโมแดงน่ากินจังเลย กล้วยปิ้ง รถกรุงเทพ หมูป่า หมูป่า นี่เนื้อวัวเหรอ
เนื้อหมูป่า
เนื้อหมูป่านี่เนื้อหมูป่า อ๋อลานสัก อันนี้เนื้อหมูป่าแดดเดียว อันนี้หมูป่าสด ปะเดินไปเห็นตลาดใหญ่เลยครับตลาดลานสักตลาดวันอาทิตย์ ตรงนี้อะไรนะตลาดผักบุ้งเหรอผักบุ้งหรือหนองผักบุ้งนะ หนองผักบุ้ง
ลองมากินดูว่า
อ๋อเฉาก๊วยแท้นี่เขาชากังลาวมีทุกที่เลย ชากังลาวไปทุกที่
ครั้งต่อไปก็อย่าลืม
เดินชมตลาดหาปลาร้า ทุเรียน
นะครับ
นี่อะไรฮะ หมอนอะไรระยองหรืออะไร
ของระยองไม่มีแล้วจ้าตอนนี้มีแต่ของชุมพร
ของชุมพรมา
ชุมพรยะลาสุราษฎร์อะไรอย่างนี้แล้วค่ะของใต้นะคะ
มาขายถึงอุทัยธานีเนาะแต่นี่ของที่นี่เลยนะฮะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ของเมืองกาญมาจากเมืองกาญ เป็นอินทผลัมเมืองกาญนะเพื่อน
ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้นะครับ
เดินดูไปเรื่อยๆเดินชมครูตั๊กเขาบอกอยากกินปลาร้า หาน้ำพริกปลาร้า ปลากรอบซื้อไปแล้วเมื่อกี้ ผักบุ้ง5 บาท อยู่ต่างจังหวัดนี่ สบายสบาย ฝั่งนู้นก็ตลาดนะอันนั้นเป็น ไก่ย่าง คนเยอะเลยเห็นรถจอดเต็มเลยตรงเมื่อกี้นี้ขับรถผ่านมา รถจอดเต็มเลย มา ต่างจังหวัดนี่ชอบเดินอย่างเงี้ยฮะ นี่หมูแต่นี่นะหน้ากากหมู เอ้ยนี่หนังหมูทำไมสวยจังเลย นี่ต้มแล้วเหรอฮะ นี่ต้มแล้ว หน้ากากหมู ปลาทูโตตัวโตนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย เขาไม่เขียนแปะแต่ไม่เห็น แต่นี่ตัวใหญ่80 บาท ปลาทูตัวใหญ่ นะครับเดินเข้าตลาดที่แท้จริงและลมพัดเย็นสบาย ตลาด หนองผักบุ้งเนาะ นี่อ๋อแขกเสียงดีเหรอฮะ
ดีวัวค่ะ
ดีวัว อ๋อดีวัวแท้
แท้ค่ะ
อ๋อใส่ขวดไว้อย่างนี้เองเลย ไม่ใช่ว่าเป็นโรงงานไม่ใช่ว่าเป็น ดีวัวเรา
ทำเอง
เชือดเราใส่ถึงนี่เลย
ใช่เป็นดีดองน้ำปลา
อ๋อแต่นี่ดองน้ำปลา ขมแน่นอน <laughs> ดีวัวดีไม่มีครัวสิ <laughs> อ๋อนี่วัวสวยๆเลยฮะในนี้
ชุดต้ม
ชุดต้มชุดต้ม มีหลายๆแบบ บ้านอยู่แถวนี้ซื้อไปแล้วเนี่ยต้มเนี่ย <laughs> มาจากกรุงเทพฮะนอนอยู่ลานสัก
มาเที่ยวเหรอคะ
เดี๋ยวจะเข้าอุทัย <laughs> นี่ฮะลำไย นี่อันนี้ตลาดเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้ดีกว่าครับ นี่โอ้เขายาวไปถึงนู่น คนแถวนี้ชอบกินปลาดุกย่างเหรอตลาดเช้าเมื่อเช้าก็เห็นมีหลายร้านขายปลาดุกย่างเอาเจอปลาร้าแล้ว นี่อันไหนอันนี้น้ำพริก น้ำพริก ตาแดง <laughs> เดินหาน้ำพริกปลาร้า
ปลาร้าหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว ขายดีเนาะปลาร้านี่เนาะ
ปลาร้าหมดตั้งแต่กะลุงค่ะ
แต่หอมแมงดา <laughs> ได้กลิ่นแมงดา
แมงดาด้านหน้า
อันนี้แมงดา
อันนี้ก็แมงดานะคะมีสองแบบ
แฟนก็สั่งให้เดินลงมาหาพริกปลาร้า
ปลาร้าหมด
หมดขายดีใครๆก็ชอบปลาร้า คนอุทัยก็ชอบทานปลาร้าเนาะ
ปลาร้ามันอร่อย
ใช่ลูกชุบน่ากินนะสีสัน ทำเองมาฮะ ทำเองเนาะ นี่ขายหมูอ่ะเดินไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมีผักไฮโดรโปนิกเรียกถูกป่ะ ผักปลอดสารเนี่ยเขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักแบบไม่ได้ปลูกด้วยดินใช่ไหมฮะ เขาเรียกอะไรไฮโดรโปนิกอะไรอย่างเงี้ย สดๆใช่ใช่ปลูกโดยไม่ลงดิน
เราก็ไม่รู้อ่ะ
เดินหาปลาร้าต่อไป นี่ขายแกง
รูปไปให้ดูนะ
ขายแกง
เฟซนะมา
องุ่นไร้เมล็ดไข่ปลาเนี่ย
ไร้เม็ดไข่ปลา
สวยจังเลย
หมดแล้วมีไม่เยอะนะคะพี่
ไม่แพงด้วยนะโลละ60
โลนะไม่ใช่ครึ่ง
โลละ60
สวยมาก
สวยมาก เขาเขย่า ไก่เขย่า ตรงนี้เขาต้มอะไรเนี่ยขึ้นมาเป็นควันโกโก้เลย ฝั่งนี้ผักฮะ ไปดูนี่คนลุมล้อม เขาขายอะไร เป็นอะไรนะอ๋อเป็นโครงอ๋อขึ้นมาเลยเป็นโครงอะไรโครงไก่ฮะแต่ต้ม น้ำปลา อ๋อแล้วเนื้อมันไปไหนอะเหลือแต่โครง อ๋อเป็นตัวยังไม่สุก แต่อันนี้เป็นโครง โครงก็อร่อยนะถ้าเปื่อยๆเนาะเลาะโครงกิน ยังขายยังไงฮะโครงอย่างนี้
ขายมีถาดนี้30ถาดนี้40ค่ะคุณพี่
อ๋อตามขนาด
ใช่ค่ะ ตัวละนะคะ
ขายดีนะมันนึกไม่ถึงว่าโครงนี้จะขายดี
ส่วนมากให้ลูกน้อง
เอาเข้าไปให้ลูกน้องสับๆอย่างเงี้ยเหรอ
ได้
แล้วให้ลูกน้องต้องต้มจนหอมฉุยอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลูกน้องหรอกผมก็กินไม่ผมไม่ลูกน้องหรอกเนี่ย <laughs> แหมลูกน้องเลยต้มซะหอมขนาดนี้ต้มน้ำปลาเนาะ
ต้มน้ำปลาค่ะ
ก็อ้างให้ลูกน้องนั้นแหละ จะเจ้านายกินไปก่อนแล้วเหลืออีกหน่อยให้ลูกน้อง <laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มาดู เดินมาครับ ก็เป็นแผงหมูเยอะฮะ ฝั่งนี้กับข้าวมาดูดิคนลานสักเขา กินอะไร อันเนี้ยแน่นอนนะเห็นเขากินหน่อไม้เขามีเยอะเมื่อกี้ครูตั๊กก็ซื้อหน่อไม้สดมา เขียวหวานมีต้มยำมีต้มข่า
ไหนนะ
ปลาทูเอ้ย ไอ้
ราดข้าวครับผม
ไข่พะโล้ ร้านนี้คงจะอร่อยอ๋อเขาราดข้าวเป็นถ้วยๆตักใส่ถ้วยกินได้เลยนะมีช้อนให้ ขายยังไงอะฮะเป็นถ้วยอย่างนั้นราดข้าว30เหรอ30ไม่แพงอะกรุงเทพแบบนั้น50 บาทนะ นี่แค่บอก30 บาท มาดูมุมนี้ดิ มุมนี้ นะมุมนี้มีแกงเผ็ด อันนี้อะไรอ่ะหมูแคบหมูกรอบๆ
นี่อะไรครับเนี่ย
นะ พะแนง เนื้อพะแนงเนื้อ
อ๋ออันนี้อย่างเดียว
หมู
โอ้ขนาด ราดสองอย่าง30ละฮะ สองอย่าง30นี่ดูนี่น่ากินนะ
อย่างเดียวก็30สองอย่างก็30
ก็เรียกว่าถ้วยหนึ่งนี่แหละ30 <laughs> ถ้วยละ30นะว่างั้นแหละ
โอ้ย เนื้อโดดใส่หมูซะแล้ว
เนื้อโดดใส่หมูไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนกัน
คนไม่กิน
เดินทานได้เลยนะหอมอ่ะ <laughs> พอคนปุ๊บหอมเลย ถ้าอย่างเดียวก็ราดเต็มเลยนะน่ะ
อันนี้พะแนงหมู นี่หมูอยู่นี่นั่นไก่ อะไรอ่ะ
นี่ไงพี่เขาราดปุ๊บแล้วเขาก็เดินกินไปเลย บางร้านก็เพิ่งมาฮะก็คงจะขายยันเย็นอ่ะเพราะนี่เพิ่งเที่ยงอ่ะ อ๋อนี่กระเพาะปลากระเพาะปลา ขอดูหน่อยแอบดูหน่อยกระเพาะปลา ตลาดนี้เขาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
อ๋อตั้ง ยันมืดเลยค่ะ
ยันมืดเนาะ
ค่ะ
ทุ่มสองทุ่มอะเนาะ
ไปถึงค่ะแล้วแต่คนหมด
คนหมด
จ้ะ
แล้วฝนตกทำไงเนี่ยดูคุ้นๆ
ฝนตกก็
ฝนตกก็
ต้องหยุด
เอาอะไรปิดๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ถุงละ30ค่ะ
30แถวนี้เขา30 40เนาะ
ค่ะ
กรุงเทพก็50อ่ะเมื่อกี้ข้าวแกงถ้วยแบบนั้นก็50แต่นี่ขาย30
ค่ะ
อ่า
30บ้านนอกก็ยังว่าแพงแล้ว
เขาว่าแพงเนาะ
ใช่
อยากอยู่บ้านนอกแล้วอยู่บ้านนอกแล้วค่าใช้จ่ายถูก เดินมานี่ก็ไกล
ถูกแต่บ้านนอกไม่มีเงินเดือนนะคะ
ข้างนอกไม่มีเงินเดือน ใช่
บ้านนอก
รวยกว่าเงินเดือนน่ะ
ค่าครองชีพต่ำค่ะแต่ว่าไม่มีเงินเดือน
แต่ทำมาหากินได้อะเนาะ
ใช่
คนเมืองเขาถูกไล่ออกเขาก็จบ <laughs> นี่เขาก็ยังขายนู่นขายนี่ไป
10 บาทค่ะ
ไหน10 บาทไหน10 บาทเนี่ยถูกอ่ะ
10 บาทหมดเลยค่ะมีถาดนู้น20 บาทค่ะ
10 บาทยังมีขายอ่ะกรุงเทพไม่มีอะไรแล้ว 10 บาท
ค่ะยังมี
น้ำแก้วหนึ่งยัง20 30เลยอ่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะค่าครองชีพเราไม่เหมือนกัน
ใช่ครับขอบคุณนะครับ
ที่นี่เรา
ที่ชวนผมคุย
ไม่ได้ <laughs> ที่นี่เราไม่ได้มีค่าเช่าบ้านเราก็เลยเห่มือนขายถูกได้
ใช สบายสบายกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เดินชมตลาดกันไปสบายสบาย โอ้นี่ลิ้นขา
ขอบคุณมากครับ
เดินหาปลาร้าเนี่ยแต่ว่า
ปลาร้าเลย
<laughs> แฟนสั่งว่าให้ซื้อน้ำพริกปลาร้าเดินหาก็ยังเดินเดินแต่พอเห็นหมู <laughs> ก็เดินหาแต่หมู
น้ำพริกปลาร้าเหรอ
เมื่อกี้เจ้าข้างหน้าป้าแกหมด
อ๋อมีเจ้านั้นนะ
ใช่กำลังจะแนะนำข้างหน้าใช่ไหมฮะ บอกให้หาน้ำพริกปลาร้า
ไม่มีนอกจาก
อัธยาศัยไมตรีดีพอเรา
บางทีเขาจะแบบมาเสริมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งตรงไหน
ฮะ ใช่ พอเราบ่นบ่นแม่ค้าก็หันซ้ายหันขวาจะบอกเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
ให้ขายดีๆเนาะ
เคยมีแบบมาแบบมาจรๆนะเขาไม่ได้ลงประจำอะ
ครับเดี๋ยวเดินเดินถามเข้าไป
ค่ะเผื่อเขามาไปลงตรงจุดไหน
ใช่ ผมนักเดินทางไงซื้ออะไรไปเดี๋ยวก็หาอะไรไปคลุกข้าวกินได้
<laughs>
เดินทางมาจากไหนครับ
เป็นยูทูบเบอร์ป่ะคะ
ผม ฮะเป็นยูทูบเบอร์ก็ผมมาจากกรุงเทพแต่เมื่อคืนนอนอยู่ลานสักนี่แหละนอนอยู่แล้วเมื่อกี้ก็ไปหุบป่าตาด
อ๋อครับ คนเยอะไหมฮะ
นี่ เยอะ
อ๋อ
ก็แต่ไม่แน่นนะก็โอเค
มากางเต็นท์ป๋ามากางเต็นท์เหรอฮะ
ไม่ฮะผมก็นอนที่พักนี่แหละ
อ๋อครับ
ว่าแต่นี่เนาะคนทำไม่เป็นไม่กรอบนะเนี่ย
ไม่ค่อยกรอบอะจะออกนิ่มๆหน่อยฮะ
ใช่ เปล่าคนต้องคนมีฝีมือถึงจะทำได้เพราะว่า แม่ผมอะเสียชีวิตไปละเขาทำมานี้แหละเขามีสูตรของเขาเลย
อ๋อ
มีพรมน้ำส้มพรมอะไรให้มันกรอบเนาะ
ครับ
นี่ฮะแต่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่ทำง่ายๆขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ20ครับป๋า
ถุงละ 20
ของผมใช้น้ำมะนาวกับน้ำมะขามเปียกนะฮะ
อ่า
น้ำส้มผมจะไม่ใช้
อ๋อ ตอนทอดอ่ะ ตอนทอดให้มันฟู
อ๋อครับ
อันนั้น
ผมใส่น้ำมันปูให้ร้อนๆแล้วก็มันจะกระเด้งขึ้นมาเลยนะ
แต่นั้นเขาจะกรอบนานไง
ครับ
สูตรแม่ผมก็ทำไม่เป็นละตอนนั้นเขาเคยพูด
ใช่ใช่
ว่ามันทำกรอบได้ตลอดเวลา ตั้งแต่ตอนยังไม่คลุกไง
อ่า
พอคลุกแล้วก็ยังกรอบ ไม่รู้เดี๋ยวบอกผิดอ่ะ
จำไม่ได้
<laughs> แต่ว่าเขาบอกเนี่ยเคล็ดลับเนี่ยพรมไปแล้วก็ทอดแล้วก็เนี่ย
ใช่ใช่ ไอ้ขนาดอะไรบางอย่างให้เขาให้ใส่น้ำไอ้ข้าวเหนียวมูนน่ะ
อ่า
ให้ใส่น้ำส้มนะมันจะใสแล้วมันจะเป็นตัว
อ่าใช่ แต่แม่ผมคนโบราณแล้วไงใช่ไหม
ครับ
แต่ท่านเสียไปก็70 กว่าแล้วอะเสียไป้เป็นจะหลายปีแล้วคนเก่าคนแก่
โอ ครับ อยู่พักอยู่ที่ไหนกรุงเทพ
อยู่บางกอกใหญ่อยู่ฝั่งธนแถวบางกอกใหญ่
เขต อ๋อ เป็นรถไฟฟ้าถึงแล้วใช่ไหม
โอ้รถไฟฟ้าทั่วไปแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นหรอก
เออ
<laughs> ไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกคนจริงๆแล้วก็
มัน คือมันเหมาะสำหรับหนุ่มสาวที่มีคอนโดนะ
อะไรประมาณนั้น
ครับ
มันไม่ได้สะดวกอย่างว่ามันยังแพงอยู่มาพูดเรื่องนี้เดี๋ยวรัฐบาลเขาได้ยิน
<laughs>
ขอบคุณนะคร
ครับครับ
ับมาชวนคุย
ครับ
อัธยาศัยไมตรีดีฮะพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัด เดินต่อไปขอให้ขายดีๆนะคร
ขอบัคุณมากครับ
บ เราจะมองเราจะเห็นปลาร้าไหมล่ะเราจะเจอปลาร้าไหม เดินวนออกมาตรงนี้ ถ้าจะไม่มีอ่ะคงจะขายดีอ่ะ แดดออกแล้วเมื่อกี้ครึ้มๆแดดออกแล้ว อันนี้ก็เป็นปลาเป็นพวกปลาแดดเดียว
ถ้าอย่างนี้ก็จะรวมกันได้กับปลาดุก ในราคาเดียวกัน
อันนี้ปลาดุก โอ้แต่นี่ตัวน้อย
ค่ะครึ่งโล50 บาท
อย่างนี้คือ
แดดเดียวค่ะ
จงใจให้มันตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ทอดก้วมๆเลยเนาะกินทั้งตัว
ได้ค่ะใช่ค่ะทอดแล้วก็จะทานได้ทั้งตัว
แดดเดียว แดดเดียวตัวน้อยๆกระดูกจะได้ทอดแล้วก็ทานได้ทั้งตัว อ๋อ
ใส่ถุงไปด้วยกันได้เนาะ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรฮะเห็นหลายที่
ท้องปลาจีนค่ะ
ท้อง ปลาจีน
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยตรงท้องปลาจีน
ค่ะมันๆค่ะ
อันนี้ก็แดดเดียวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทอดเนาะ
ใช่ค่ะ
ท้องปลาจีนทอด ถ้ามีครัวซื้อแล้วเนี่ย <laughs> เรายังเดินทางต่อครับ
กำลังชวนยืนดูเขาคุยกัน
<laughs> อุทัยธานีฮะก็ยังปลาเอานี่ชุดไปผัดได้เลยนะเนี่ย ผัดเต้าหู้ ผัดถั่วงอกมีเต้าหู้มีเลือด จัดชุดให้เลย
ไว้ผัดเช้าได้นะ
เป็นผักครับ เออนี่ขนมเนี่ย ปลาร้าบองนี่เจอแล้ว
ปลาร้าบองอร่อยนะ
กระปุก
กระปุกละ20ไม่เค็ม
อ่า
เอา
เดินหาอยู่เนี่ยแหละเมียสั่งซื้อปลาร้า
นี่ไงนี่ไง นี่แน่เจ้านี่แน่
อ้าวแล้วเหลือแบงค์20ใบเดียวเนี่ยจะซื้อขนมด้วยน่ะเขาเรียกขนมอะไรนั่นน่ะ
ขนมแป้งจีเอา
ขนมปังจี่
จ้ะ เอากี่กระปุก
เนี่ยมีเศษเหลือ20อ่ะมีแล้วแบงค์พันแล้วจะซื้อแป้งจี่ก็เดี๋ยวแม่ค้าดุเอา กระปุกละ20 กระปุกนึง
จ้ะ พอกินเหรอคะอร่อยนะจริง
มันเหลือแบงค์20ใบเดียวในนี้แล้วก็อีกทีแบงค์พันแล้วอ่ะ
แบงค์พันก็ซื้อได้เดี๋ยวแลกได้
<laughs> เกรงใจแม่ค้าได้ซื้อนะจะซื้อกะว่าจะซื้อแป้งจี่ด้วย
โอ้
อันนี้คือภรรยาสั่งซื้อเจอละเดินมาตั้งแต่ต้นตลาด
มีเจ้านี้แหละสับขายอ่ะ
นี่ฮะ20 บาท เนี่ยแป้งจี่ ขายยังไงฮะแป้งจี่อย่างเงี้ย
5 แผ่น20จ้ะ
เป็นแป้งเหมือนขนมจีนใช่ไหม
จ้ะแป้งหมักขนมจีนใส่เกลือเฉยๆ
เคยซื้อกินที่สุพรรณ ที่
เดี๋ยวนะ
เดิมบางนะ
ยังบวชเหรอ
มาเจอที่อุทัย
อุทัยนี่
ลานสัก เวลาปิ้งเขาต้องเอาใบตองเนาะ
จ้ามันจะหอม
มันจะหอมแล้วก็ไม่ไหม้เร็วด้วย นะ ความ มีแบงค์พันกลัวแม่ค้าดุ ไปละ เดินต่อ
พอไหมอันเดียวว่าอร่อยนะ
เขากินคนเดียวไงผมเดินทางไม่ได้บ้านไม่อยู่แถวนี้เดี๋ยวไปอีกไกลฮะ เอาพอคลุกข้าวกินเย็นนี้เนาะ
ข้าวเย็นนี้เหรอ
พอตังหมดก็ซื้อข้าวแล้วเอานี่คลุกกิน
เออได้เลยเอา มะเขือไปจิ้มได้นะ
<laughs> ป้าหัวเราะป้าหัวเราะ
มะเขือไปจิ้มได้นะ
บอกเลยเดี๋ยวจะให้มะเขือฟรี2 ลูกเนาะไปจิ้มเอาเนาะอยากจนนะก็
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไป
20
ไปครับไปครับ เมื่อกี้ก็ลืมหยิบแบงค์ย่อยหรือหยิบเศษตังใน ที่ครูตั๊กมา เอาละเดินทะลุมาถึงนี่แล้วครับ กำลังล้วงมือลงกระเป๋ากางเกงว่า ยายผมได้ปลาร้าแล้วเนี่ยเดินวนรอบหนึ่ง ได้เจ้าตรงนู้น <laughs> 20 บาท แต่หอมแมงดานะ
ติดใจ
ใช่ดิก็อยากหมดเร็วแต่ผมอยากมาช้า <laughs> ครับขอบคุณครับ ไปแล้วมะ ไปแล้วครับ พาเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ เดินรอบหนึ่ง ได้ปลาร้าบอง มากระปุกเดียว อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไร เดี๋ยวอาจจะชวนครูตั๊กหาส้มตำ ไก่ย่างร้านดีๆทานกันครับ
มะม่วงเปรี้ยวไหม
ไปเดินกลับรถ ตายายขายของเสร็จแล้ว ชีวิตในชนบทฮะน่ารักน่ารักคุณตาคุณยายขี่มอเตอร์ไซค์กลับแล้ว มาขายของหรือมาจ่ายตลาดก็ไม่รู้ละ อ้าวเดินทั่วตลาดเนี่ยเหลือเจ้าเดียวมีเจ้าอร่อยเจ้าหนึ่งเขาก็ขายหมดแล้ว นี่ได้แล้วอ่ะไปขึ้นรถ
ได้ปลาร้าไหม
มันก็เพื่อนๆครับ
ได้ปลาร้า
ได้ปลาร้ามากล่องเดียว <laughs> เดินตลาดก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองหา ส้มตำให้ครูตั๊กกิน
ไม่
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดินทางต่อครับบ๊ายบาย